คนดังมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ399 arunto X arunto นี่สัมภาษณ์ก่อนเลยนี่พี่คม
เขาถาม
พี่คมอารันโต้
นี่
สวัสดีครับผมคมสันอลันโต้ครับ วันนี้ มา เยี่ยมเยียนอลัน เดี๋ยว
มันเป็นพิธีกรคู่กันเลยมา
มาเจอมือตึงอลันหน่อยครับ วันนี้โดนเสิร์ฟแน่นอนครับ
เอาเรื่องแต่พี่นี่เลย
ประธานก๊อฟผม ของจริง
เร็วเบิร์ดก็อยู่เนี่ย
พี่เขตครับ ตัวตึงทั้งหมดเลย
อันนี้ชื่ออะไรพี่แนะนำเลยนี่พี่ชื่ออะไรครับนี่
เดี๋ยววันนี้
ชื่อเต๋าอารันโต้นะ
เต๋าอลันโต
นี่พี่ใหญ่
ไหนพี่ใหญ่ครับ
ชื่ออะไรครับพี่
เช็คครับ
โอ้พี่เช็คของแท้เลยนี่
ครับผมบางเช็คบางเช็ค
บังเช็คโอ้ สัมภาษณ์เรื่อยๆเลย
นี่ผม FC นะ F ผม FC นะเนี่ย FC ผม FC FC FC
ชื่ออะไรกันบ้างครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
รีบมาเร็วไอ้เบิร์ด ชื่อจอร์ด
เอาชื่อจอร์ดอันนี้
เร็ว จอร์จฮาวดี้ โอเคครับผม
พี่เขตอันนี้พี่อะไร
เร็วรีบมาลานโต้ครับ
บอม พี่ชื่ออะไรครับ ต้นอ๋อ นี่
นี่
พี่ก๊อฟชาวไร่
ประธาน
ก๊อฟแก๊ปก๊อฟแก๊ป
ประธานกลุ่ม
คือถ้าเกิดไม่ได้แกนี่ไม่มีที่จอดรถนะมาอารันโต้ดินึกถึงแกเลย อันนี้ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อพี่อาร์ตครับ
มาทำไมมาทำไมเร็ว
อาร์ตอารันโต้ครับผม
โอ้โหนี่เจ้าของรถ
อารันโต้มัน
เอาเรื่องนะ เร็ว
ไปไกลกว่าบ้านเองก่อนนะ สตาร์ทได้เลยพี่นี่
ของแท้ สุด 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 ของมันต้องลอง ของแท้
เบรกก็มันยวบเหมือนกันเนี่ย
ชกมันนิ่ม
บิดขึ้นแบบไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆ เฮ้ยพี่มาลองไอ้แท็กมาลองดิ เอาดิ สั่นระยึกเลยเหนื่อย เฮ้ยระวังนะเว้ยมัน
ทำเยอะ
มันกัดนะ
อุ้ยของแท้อารันโต้เลยนี่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อันนี้ขนาดออโต้ ต้องเจอจิ้งหรีดระวังแตก แต่เบรกมันได้เบรกมันชัวร์อยู่
เฮ้ย
มันแรงเกินไปพี่เนาะมันเกินไปมันแรงเกินไป บางทีจะยุบตั้งๆช้าๆมันจะไปอย่างนี้เลยเออ
ใช่มีกระแทก
ใช่เราวิ่ง
หงายอย่างเดียว เลี้ยงคันเร่งแบบเบาๆไม่ได้
ใช่
แรงแรงแรง
ฮะ
มือกล้องลองไหมล่ะ
โอ้ย
เอาดิ เออมาถึงเรายังไม่ได้เช็คอินเลยเนี่ย
เออ
เช็ครถเฉยๆนะไม่ต้องเช็คอิน อันนี้ไปที่ไหนออกข่าวที่นั่นด้วย
จริง จริง
อันนี้คือสถานที่ปิดใช่ไหมครับพี่
ปิดครับ
เนาะสวนสาธารณะพี่เนาะ
สวนสาธารณะ เชียร์เอง
โอ้เนาะพี่เนาะคือเรามาขนาดนี้แล้วเนาะพี่ขอเถอะพี่ตำรวจครับนิดนึง
จัดไป เราไม่ได้เล่นทางหลวง
ใช่ครับทางหลวงพอแล้วครับ
โอ้
<laughs> เอาต่อไปครับ พี่ สักรอบพี่
ไป
ขับเล่นขับเล่น
ยังไม่หายยังไม่หาย หายเลย
อะไรโต้ประธานรอก่อน เอาโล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  อะไรโต้ยังไม่ได้ดูเลยเออ
ประธานเร็ว
เจ้าบ้าน
ประธาน
ได้
ประธานเขามาเยือนแล้วประธาน
เฮ้ย อะไรครับ ยกล้อได้ไหมยกล้อได้ไหมคันนี้ บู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 ปากปากปาก
บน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 
บังเราไปคุยกัน
เอาถั่วมากินนะเอาถั่วมากินหน่อยบัง
ไม่มีไอติมนะครับเนี่ย ลองได้ไหม อู้ถั่วแดงเม็ดล่างหน่อยเนาะ โอ้ถั่วแดง
แอด
เอาไปแอดแอด ไปครับประธานก๊อฟอาราโต้ เดี๋ยวยังไงนะยังไงนะสอนก่อน เอาเด้เอาเด้ไป เฮ้ย เฮ้ย แม่บิดขึ้นเลยเกียร์สอง
อยากกูแพ้ว่ะ
ใช่
กูไม่กล้ากูกลัว
มีเกียร์สองกระแทกปุ๊บแล้วเตะเกียร์ไง
ใช่ เย้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตึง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 คันตึงคัน
กลับไปกูว่าเปลี่ยนสีรถแน่เลยกูว่า
เฮ้ย เฮ้ย กูนี่เขาได้หมดเลยนะนี่
แพ้ว่ะ
เนี่ยสมพอเป็นตัวตึงตัวตึงไหมพี่เนาะ
ได้อยู่
แรงจริงแรงจริงแรงไหมครับประธาน
ถ้าต้องถ้าโช้คมันแข็งกว่านี้จะยกมันเนาะ
เออ
ถ้ามันนิ่มไป
โชคใหญ่ไปนิดนึง
ถ้าว่าเรื่องยกล้อนะ เข้าป่านเปี้ยเลยดิ
อาจารย์เท่นะครับผมมาพบกับ arunto ครับ
เทส
รอรอ รถมันรั่วไป ให้มันแข็งกว่านี้ ก็ไม่ได้ให้มันแข็งกว่านี้นะวะ
ใช่โช้คมันนิ่มเกินไป
มันยั่วไป
เมื่อกี้พอเบรกแรงๆใช่ไหมเบรกแรงๆ
อันตรายมาก
มันยวบใช่อืม
เมื่อกี้นี่มันยวบเลย ใช่
อันตรายมาก
แต่เขาวงนึง
อันนี้ปิดหมวดแล้วนะ
ใช่ไหม
เอ๊ะอันนี้เล่นเกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์อะไรพี่
เกียร์หนึ่งพอ
ใช่เหรอ
เกียร์หนึ่งพอ
ผมว่าผมลองตอนเอาขึ้นแม่งพุ่งชิบหายเลยผมเลยเล่นเกียร์สอง
เกียร์รอดิ
พี่ลองดูนะผมบอกเกียร์หนึ่งพอ
เกียร์รอดิ
แต่เนี่ยคันเร่งมาถึงนักๆหน่อยเพราะมันทด พี่ต้องมาใส่เบาๆด้วย ใช่ดีจะมันจะไม่เมื่อย
มันสายเดียวด้วยนะ
ใช่
โอเคลอง
ลองดูเกียร์หนึ่งพอ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งนั่งเอียงนั่งเอียงนิดนึง
นั่งเอียงมาฝั่งเนี่ยครึ่งนึงอ่ะทิ้งใช่
ใต้ เอาขึ้นทีเดียวสูงเลยพี่ปล่อยคลัตช์บึ๊กสูงเลย
มันทดไง
เออ ไม่ต้องเบิ้ลเลยเดี๋ยวคลัตช์บึ้งเดียวขึ้นเลย
ยังติดเบิ้ลอยู่ไงผม
ลองดูพี่ นั่นนี่ นี่ ตอนฝึกแรกๆยกตรงๆก่อนไม่ต้องเข้าวง พยายามเล่นตรงๆเล่นเบรกให้ได้เอาลองดู
เอา
เขาทำง่ายจังวะ
มันจะหงายนะ
ดูเหมือนง่าย
มันทิ้งต้องทิ้งไปเลยพี่ครับ
เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก
ดูเหมือนง่ายอ่ะดูเหมือนง่ายแต่ยาก
ดูเหมือนง่าย เอาต้องเอารถให้